บัณฑิตนิลกาฬ บทที่83สามไม้เท้าสถานฟ้า เต็งเฮาตัดใจกล่าวว่า ผู้เยาว์ขอให้ปลดปล่อยบุคคลนี้พ้นจากเทือกเขา นี่ใหญ่ไม่ใช่เป็นการละเว้นศัตรูเต็งเฮาอึ้งไปวูบพลันมาเกิดปฏิภาณได้คิดกล่าวว่าผู้เยาว์มีส่วนผูกพันกับบุคคลนี้อยู่บ้าง ความผูกพันอันใด ก่อนที่มันจะเข้าสังกัดป้อมจันทาเคยช่วยชีวิตผู้เยาว์คราหนึ่งผู้เยาว์จำต้องทดแทนไมตรีครานี้คำโป้ปดนี้นับว่าสมเหตุสมผล และแสดงออกถึงธาตุแท้ของนักสู้ซึ่งจำแนกบุญคุณความแค้นอย่างชัดแจ้ง ชนนีแห่งบูริมกล่าวเสียงเย็นชา หรือพรรคเทพมังกรต้องทำการทดแทนไมตรีแทนเจ้า นับว่าผู้เยาว์ติดค้างไมตรีเล่าตัวเจ๊คราหนึ่งเถอะ หากแม้เหล่าผู้เฒ่าไม่รับปากเล่าเต็งเฮาเปี่ยมคุณสมบัติของซือแปะกล่าวอย่างเฉยชา อย่างนั้นผู้เยาว์ได้แต่ลงมือเพื่อให้สมปรารถนาแล้ว เจ้ามีความสามารถปานใดถึงกับยโสโอหังปานนี้ผู้เยาว์เพียงกระทำแต่สิ่งอันควรเพื่อไม่ฝืนต่อหลักคุณธรรมหากนอกเหนือความสามารถได้แต่ตำหนิพลังฝีมือตัวเองใช้การไม่ได้ ชนนีแห่งบูริมเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว เจ้าหากรับมือเราผู้เฒ่าได้สามไม้เท้าเราก็รับปากเงื่อนไขของเจ้า เต็งเฮาสถานใจวูบตนสามารถต้านรับสามท่าไม้เท้าของฝ่ายตรงข้ามหรือไม่นับว่ามิมีความมั่นใจล่วงหน้าแต่ฝ่ายตรงข้ามเมื่อเสนอเงื่อนไขมาย่อมไม่อาจแสดงความขาดเขาดังนั้นกล่าวอย่างฮึกหาญ ตกลงกันตามนี้ อย่างนั้นระวังเชิญลงมือในเสียงว่ากล่าวรังกระบี่ชี้เฉียงสู่ท้องฟ้าแผ่พุ่งพลังใส่ตัวกระบี่สงบสติสมาธิตะเตรียมต้านรับชนนีแห่งบูริมเสิร์ฟเท้ามาหลายก้าวไม้เท้าในมือรังขึ้นอย่างแช่มช้าสองตาวูบวาบวาววับหลุดคบเพลิงขายมองทะลุเสริงถึงหัวใจผู้คน หากเป็นผู้อื่นภายใต้อนุภาพที่คุกคามเยี่ยงนี้ก็มิอาจรับไว้ได้ บรรยากาศเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุด คนของพรรคเทพมังกรรวมทางหุยเยี่ยงอล้วนจับตามายังกึ่งกลางวงโดยมิกระพริบชนนีแห่งบูริมพันกดกระแทกไม้เท้าลงด้วยอนุภาพดุจอสนิบาตฟาดลงจู่โจมใส่สะเต็งเฮานี่เป็นท่าตกเพกหัวสัว โหมฟาดฟันหัวสัว อันพื้นเพธรรมดามิอาจพลิกแพงฉาบฉวยมีแต่ทุ่มเทอย่างสุดกำลังเต็งเฮาจะสถานหวั่นไหวในเมื่อรับปากต้านทานสามไม้เท้าของฝ่ายตรงข้ามมีแต่อาศัยพลังฝีมือเข้าปะทะอย่างตรงๆแต่กระบี่เป็นอาวุธเบาบางเน้นหนักที่แค่วคล่องพลิกแพงหากคิดต้านรับอาวุธหนักอึ้งต้องมีกำลังภายในอันเด่นล้ำเป็นเครื่องหนุนเสริมสถานการณ์มิอาจอนุญาตให้เต็งเฮาขบคิดมากความพันตัดใจแผ่พุ่งกำลังภายในเข้าไป10ส่วนพลิกคมกระบี่ตวัดขึ้นปิดป้องปะทะ แววเสียงโลหะปะทะกันดังสถานหูพลังกระบี่แตกกระจัดกระจายออกรอบข้างกระบี่ไม้เท้าล้วนสะท้อนกลับมาเต็งเฮาพอต้านรับกระบวนท่าแรกได้ก็บังเกิดความมั่นใจเพิ่มพูนขึ้นชนนีแห่งบูดิมหน้าแปรเปลี่ยนไปคิดไม่ถึงว่าโดยอายุอันอ่อนเยาว์ของฝ่ายตรงข้ามกับต้านรับท่าไม้เท้าโดยที่สีหน้าไม่แปรเปลี่ยนเท้าไม่ถดถอยดังนั้นตวาดว่า พลังฝีมืออันประเสริฐเหนือล้ำกว่าที่เหล่าผู้เฒ่าคาดคะเนไว้เสียอีกไม้เท้าที่สองฟาดเฉียงเฉียงออกคราครั้งนี้ยังคงเป็นกระบวนท่าธรรมดาใช้ออกด้วยท่าหวยเศร้าโชยกุลกวาดทำลายทั้งกองทัพเต็งเฮาย่อกายล้างกระบี่ตั้งตรง ตบฉาดออกไปกระบี่ไม้เท้าจึงไขว้สับกันเป็นรูปกากบาทเสียงเปลืองดังสถานแก้วหูเต็งเฮาใส่ล่างท่อนบนเล็กน้อยสองเท้าจมลึกเข้าไปดินครึ่งเฉีย หน้าคมคายแปรเปลี่ยนเป็นแดงเรื่อส่วนชนนีแห่งบูริมกับถอยกายไปก้าวใหญ่ไม้เท้าที่สองนี้มิเพียงรับไว้ได้มิหนำซ้ำเต็งเฮายังมีเปรียบกว่าเล็กน้อยชนนีแห่งบูริมสะอึกไปหนึ่งก้าวยืนหยัดอยู่ตำแหน่งเดิมรั้งไม้เท้าขึ้นสูงผมเผ้าขาวโพงลุกชี้ชันตาคมวาวราวอาวุธเพียงท่วงท่าก็คมขู่ขวัญผู้คนจนกระเจิดกระเจิงเต็งเฮาทราบว่าท่าไม้เท้าสุดท้ายนี้ ฝ่ายตรงข้ามย่อมเทท่าไม้ตายออกพิทักษ์กิติภูมิชนนีแห่งบูริม มิอาจย่อยยับในเงื้อมือผู้เยาว์ขณะคุ้นคิดเร่งเร้ากำลังภายในถึงขีดสุดไม้เท้านี้หากรับไว้ไม่ได้ก็ไม่สามารถช่วยเหลือหุยเยี่ยงงออาจบางทียังเกิดเหตุสุวิสัยขึ้นด้วยชนนีแห่งบูริมแค้นเสียงหนักกระแทกไม้เท้าออกคราครั้งนี้แฝงกำลังภายในหนักหน่วงแกร่งกร้าวกว่าสองท่าแรกมิหนำซ้ำตำแหน่งแง่มุมที่จู่โจมออกขัดกับมรรคาทั่วไปจนยากอย่างคะเนเต็งเฮามิมีเวลาขบคิดมากความรวบรวมพลังการฝึกปือชั่วชีวิตกรีดกระบี่ออกด้วยท่าพิสดารล้ำจักรวาลใช้ดักตีโต้สยบการจู่โจมเปลืองเปลืองเปลืองเสียงโลหะปะทะกันดังทะรัวถี่ยิบพลังกระบี่แตกกระจัดกระจายก่อกวนจนต้นหญ้าเอ็นดู ดินโคลนตลบอบอวนแผ่รัศมีกว้างไกล5 วาหุยเยียกงอและคนของพรรคเทพมังกร ล้วนอุทานออกมาอย่างลืมตัว ยามเมื่อฝุ่นละอองส่างซาและเห็นระยะห่าง8 เชียของทั้งสองฝ่ายยืดยาวเป็นวาเศษเต็งเฮาใบหน้าขาวซีดใช้กระบี่ยันพื้นดินหอบหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อยมุมปากปรากฏโลหิตไหลซึมชนนีแห่งบุริมก็ใช้ไม้เท้ายันพื้นประคับประคองร่างไว้กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากันเรือนร่างสระริกโลหิตสดๆทะลักออกจากปากมาเต็งเฮาปาดคราบโลหิตที่มุมปากกล่าวว่า เล่าตัวเจ๊ผู้เยาว์โชคดีต้อนรับได้สามไม้เท้า ชนนีแห่งบุริมส่งเสียงว่า นักศึกษาพเนจร เย่ายังไร้กาจกว่าบัณฑิตนิลกาฬเมื่อครั้งกันโน้นเสียอีกเต็งเฮาพุ่งพ่านดานใจสุดจะเปรียบบัณฑิตนิลกาฬนับว่ายึดของจิตใจชนชาวริมไว้อย่างเหนียวแน่นจริงๆคิดไปคิดมาอดหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวไม่ได้ความหมายในเสียงหัวเราะมีแต่เต็งเฮาเองที่ทราบได้ชนนีแห่งบูริมถลึงตากล่าวว่า อย่าได้ลำพองจนลืมตนมีอันใดหน้าหัวเราะ ผู้เยาว์เพียงสงสัยใจที่บุคคลอื่นชมชอบนำผู้เยาว์ไปเปรียบกับบัณฑิตนิลกาฬ นี่ไม่มีใดน่าสงสัยเมื่อ20 ปีก่อนบัณฑิตนิลกาฬคือยอดฝีมือที่หนึ่งแห่งแผ่นดินบัดนี้ บัณฑิตนิลกาฬยังคงเป็นยอดมือที่หนึ่งแห่งแผ่นดิน หรือเจ้าเคยประมือกับมันมาถูกแล้วในด้านพลังฝีมือผู้เยาว์สามารถเทียบเทียมบัณฑิตนิลกาฬแต่ในด้านประสบการณ์ผู้เยาว์ยังเป็นรองอยู่ อย่างนั้นพลังฝีมือบัณฑิตนิลกาฬก็สูงเยี่ยมกว่าการก่อนแล้ว ในเสียงว่ากล่าวสีหน้าเปลี่ยนแววสับสนมีทราบบุคคลมีอายุสูงวัยที่สุดในบุริมยุคนี้คุณคิดถึงเรื่องใดเป็นสะทกสะท้อนหรือว่า ทันใดเต็งเฮารู้สึกละลานตาวูบเงาร่างสีเหลืองสายหนึ่งถลันมาถึงเบื้องหน้ากับมิทราบมาจากสาธิตใดมิหนำซ้ำปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติผงคลีไม่ปลิวกระจายเงาคนพอยืนหยัดมั่นเต็งเฮาจึงเห็นชัดตาว่าเป็นตัวประหลาดชุดเหลืองผู้หนึ่งศีรษะสวมถุงคลุมหน้าเจาะรูสองรูในระดับตาสาดประกายโชติช่วงวาววับ ดวงตาทั้งสี่พอประสานศพกันเต็งเฮาถึงกับสถานใจวาบประกายตานั้นเปี่ยมแววประสงค์ร้ายอย่างชัดแจ้งคนคุมหน้าชุดเหลืองน้อมกายต่อชนนีแห่งบุริมกล่าวว่า ท่านเทพเจ้าลำบากแล้วคำเทพเจ้าทำให้เต็งเฮาใจหายวูบดูท่าชนนีแห่งบูริมมีศักดิ์ศรีสุดสูงในพรรคเทพมังกร พันเห็นชายชราชุดเหลืองและสองเทวทูตมังกรก็น้อมกายคารวะมายังด้านนี้แสดงว่าศักดิ์ศรีคนคุมหน้าชุดเหลืองก็สูงเยี่ยมยิ่งมันเป็นใครหรือเป็นประมุขพรรคเทพมังกรขณะคุ้นคิดได้ยินชนนีแห่งบุริมกล่าวเสียงทุ้มหนัก ฝ่ายศัตรูเรา หลบหนีไปแล้วฉะไหนปล่อยให้พวกมันหลบหนี องครักษ์เทพเจ้าป้อมจันทามุยตาใจเหี้ยมอาศัยกระบี่ศิลารายทำลายศิษย์ฝ่ายเราไป7 คนฝ่ายเราแม้ดมซัดอาวุธใส่กระบี่ศิลารายล้วนแผ่รังสีปกป้องสะท้อนย้อนกลับมาอย่างสิ้นเชิง คนคุมหน้าชุดเหลืองพันกว่าตามายังเต็งเฮาแวบหนึ่งเอ่ยสืบต่อ เลี้ยนท่านเทพเจ้า เลี้ยงพยักไว้ย่อมเพาะเป็นเพศภัยไม่สู้กำจัดไปแต่เนิ่นเนิ่นจะประเสริฐกว่า เต็งเฮาคาดคะเนความหมายในวาจาฝ่ายตรงข้ามไม่ออกชนนีแห่งบูริมขบคิดเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านล่าถอยไปเราผู้เฒ่าจะตกลงใจเองคนคุมหน้าชุดเหลืองรับคำจับจ้องมองเต็งเฮาอีกคราจึงดีดกายจากไปเต็งเฮายามนี้จึงกล่าว เล่าตัวเจ้เมื่อคู่ท่านรับปากว่าหากต้านรับได้3กระบวนท่าก็จะปลดปล่อยคนเราผู้เฒ่าอายุสูงวัยปานนี้ไหนเลยมีการตบัดสัตว์คืนคำพางส่งเสียงกังวาน ปล่อยมันออกจากเทือกเขาไม่อนุญาตให้เหนี่ยวรั้งไว้ชายชราชุดเหลืองทางด้านนั้นรับคำบอกใบ้ให้หุยเยี่ยหงอจากไปหุยเยี่ยหงอร้องระดังว่า นักศึกษาพเนจรขอรับไมตรีของท่านไว้ เต็งเฮากล่าวเสียงเย็นชานับแต่นี้เหล่าท่านมิมีไมตรีใดติดค้างกันคราหน้าหากพบพานตะเตรียมใช้กำลังฝีมือป้องกันตัวเถอะหุยเยียกงอพันดิดกายจากไปชายชราชุดเหลืองและสองเทวทูตเทพมังกรก็ติดตามไปด้วยชนนีแห่งบุริมหันกล่าวว่า นักศึกษาพเนจรข้อเสนอของพรรคเราให้ท่านเข้าร่วมมือต้านรับป้อมจันทาเป็นอย่างไร ข้าพเจ้าต้องการพบธิดาปังจู้ท่านเหมยสะท้อนหิมะ จึงสามารถให้คำตอบ เจ้ารักใคร่นางกระมังข้อนี้ผู้เยาว์ไม่ปฏิเสธ เจ้าต้องการพบนางแน่นอนถูกแล้วพร้อมกันนั้นก็คิดใคร่พบปังจู้ประมุขพรรคท่าน เจ้าได้พบผ่านแล้วเต็งเฮาฉุกใจคิดกล่าวว่าหรือคนคุมหน้าเมื่อครู่คือประมุขพรรคเทพมังกร มิผิดแม้แต่น้อยเต็งเฮาพันฉุกคิดถึงประกายตาประมุขพรรคเทพมังกรเมื่อครู่เปี่ยมแววประสงค์ร้ายสร้างความสงสัยใจยิ่งในเมื่อคิดใคร่ร่วมมือก็ไม่ควรมีประกายตาเยี่ยงนั้นดูท่าเรื่องนี้ต้องใคร่ควรโดยรอบคอบจึงถูกต้อง อีกประการที่นี้เป็นแดนอิทธิพลของพรรคเทพมังกรเหมยสะท้อนหิมะสมควรปรากฏกายขึ้นเองนับแต่นางแปรพักต่อตนก็ไม่เคยพบหน้าตนอีก ความนี้อาจมีสาเหตุแอบแฝงอยู่ห้วงสมองอดปรากฏเงาร่างเทวทูตวิญญาณพูดภายโก้ชิวเล้งไม่ได้นางโสคาสครานชราปราดเปรื่องสูสง่ามาแต่กำเนิดแต่พอหวนนึกถึงระหว่างซือแปกับฮูหยินวิญญาณพูดภายมีทราบมีความสัมพันธ์ใดกันต้องท้อแท้ใจลงคำนวณจากแก่นแท้ของจิตใจโก้ชีเรงยังไม่อาจทดแทนตำแหน่งเหมยสะท้อนหิมะซึ่งยึดครองดวงใจของตน คบคิดถึงตอนนี้ ก้าวเสียงทุ้มหนักผู้เยาว์สามารถพบผ่านเหมยสะท้อนหิมะในตอนนี้หรือไม่ชนนีแห่งบุริมกล่าวว่า ตอนนี้ยังไม่ได้นางกำลังฝึกปรือวิชาฝีมือแขนงหนึ่งต้องกักตัวเองเพียงลำพังแต่งเฮาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้ายังมีเรื่องรีบด่วนต้องกระทำบัดนี้ขออำลา แล้วเรื่องร่วมมือกันเล่า รอไว้โอกาสหน้าค่อยว่ากล่าวเถอะ เจ้าอย่าได้เข้าใจว่าพรรคเราจำต้องได้เจ้ามาจึงสามารถจัดการป้อมจันทาหากแต่เห็นแก่ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับเหมยสะท้อนหิมะกอบกับต่างมีเป้าศัตรูตรงกันจึงเสนอเช่นนั้นเต็งเฮาไฟนึกถึงไร่ลมขวาเงาเมื่อมิอาจพบพานเหมยสะท้อนหิมะจึงคิดใคร่จากไปโดยเร็วดังนั้นยิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวอะไรชนนีแห่งบุริมโบกมือกล่าวว่า เอาเถอะเจ้าไปได้แล้วเต็งเฮาประสานมือเป็นเชิงอำลาสอดกระบี่คืนฝักวิ่งตะบึงกับที่ซ่อนกายดั้งเดิมซากศพผู้วิเศษเสเพยังทอดขวางอยู่ที่เดิมกะโหลกขาวโพงสมอยู่เหนือซากศพเต็งเฮาเพียงกวาดมองแวบเดียวก็โถมเข้าสู่ดงไม้แต่ไล่ลมขวาเงากลับไม่อยู่ตำแหน่งเดิมทันใดสีสันแดงฉานย่อมใหญ่ปรากฏแก่สายตาต้องลองโพ่งอย่างลืมตัวโลหิตในยามกระทันหันแตกตื่นจนขวัญหนีดีฝ่อดูจากคราบโลหิตบนพื้นเล่าก็คงประสบเพศภัยแล้วแต่ซากศพเล่าใช่แล้วยามเมื่อตนปรากฏกายชนนีแห่งบุริมเคยบอกว่า สหายร่วมทางของเจ้าก็ไม่เลวนัก ดูท่าร่องรอยของเล่ากอตกอยู่ในสายตาของฝ่ายตรงข้ามแต่แรกแล้วหวนนึกถึงเงาร่างคุมหน้าที่ประทุษร้ายผู้วิเศษเสเพต้องสิวกายอย่างหนาวเหน็บน่าเสียดายที่ไม่เห็นถนัดชัด มิทราบเป็นอมุขพรรคเทพมังกรหรือไม่ โดยระดับฝีมือเยี่ยงนั้นคิดประทุษร้ายเล่ากอหาใช่เรื่องยากเย็นไม่ เต็งเหาหันกายกับชนนีแห่งบุริมกลับมิทราบจากไปตั้งแต่เมื่อใดแล้วเต็งเหายืนตะลึงรานกับที่เล่าก็หากประสบเหตุไม่คาดหมายใดนับเป็นเรื่องคับแค้นเสียใจไปชั่วชีวิต ในที่สุดตกลงใจว่าจะออกสืบเสาะร่องรอยของเล่ากอหาไม่ก็หาทางสอบถามจากคนของพรรคเทพมังกร ดังนั้นสาดพุ่งกายจากยอดเขา ครึ่งชั่วยามให้หลังมาถึงหุบเขาแห่งหนึ่งเต็มไปด้วยป่าไม้รกขึมขายไม่มีผู้คนย่างกรายมาก่อน ยามนั้นเต็งเฮาเหลือบเห็นบนพงหนามที่ถัดไปแขวนเศษผ้าชิ้นหนึ่งถึงกับใจหายวูบเยี่ยงนี้ขายมีคนวิ่งตะบึงผ่านไปอย่างร้อนรน บังเอิญเกาะเกี่ยวจนเสื้อขาดวิ่นไปส่วนหนึ่งหลังจากลังเลเล็กน้อยก็ดิดกายก็สู่หุบเขาลึกเข้าไป10 กว่าวาพันเห็นบนพื้นที่ราบนอนฟุบไว้ด้วยเงาร่างสายหนึ่งปลายกระบี่อันใหญ่เยียบทะลุออกจากกลางหลังเต็งเฮาสมองพองโตแทบระเบิดพุ่งปราดปราดเข้าไปพอเพ่งตามองผู้ตายสวมใส่ชุดเทากลับเป็นบุรุษพันมือโงเทียนหงจิตใจอันเต้นระทึกค่อยสงบลง ผู้ตายถูกกระบี่ทิ่มแทงใส่ทรวงอกทะลุออกกลางหลังเกือบหนึ่งเฉียบริเวณหลังไหลก็มีรอยบาดแผลแต่โลหิตแห้งเกรอะกรังแล้วบนพื้นที่ถัดไปปักตึงด้วยกิ่งไม้5 ท่อน เรียงรายเป็นรูปดอกเหมยเต็งเฮาสงสัยใจยิ่งบุรุษพันมือไฉนทอดซากศพอยู่ที่นี้มันถูกผู้ใดฆ่าทิ้งกิ่งไม้ที่ปักเรียงรายเป็นรูปดอกเหมยแฝงความหมายอันใดบุรุษพันมือกลับกลายเป็นซากศพอยู่ที่นี้แล้วร่องรอยของไล่ลมขวาเงาเราแต่แล้วฉุกคิดว่าเล่าก็ไปเจ้าสำนักลักขโมยเรียนรู้เล่ห์อุบายทุกประการสองครั้งที่พลาดพลั้งเสียทีศัตรูล้วนเป็นผลสืบเนื่องจากสุราแต่ในเทือกเขาหามีสุราไม่ย่อมมีพลาดพลั้งโดยง่ายดายตอนแรกมันสามารถปะทะเข้ากับป้อมจันทา พบเห็นประกาศสิทธิ์ก้าวมังกรเท่ากับแสดงออกถึงฝีมือของมัน ขณะนั้นเองในดงไม้ที่ห่างไป7-8 วาขายมีเงาคนถลันวูบเต็งเฮาสถานใจเล็กน้อยโถมปราดไปรุดสายฟ้า